เอาอากาศสักนิดหนึ่งไหมฮะเพราะเห็นเขาเล่นบอลตอนกลางวันคือที่อังกฤษเขาเล่นบอลตอนกลางวันเนี่ยยังเห็นใส่เสื้อหนาวอยู่เลย
ครับ ยังเย็นๆนะฮะ
ยังเย็นๆ
นี่ถ้าเกิดมาเล่นตอนเที่ยงครึ่งที่ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหรือว่าทางสนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้โห
หรือว่าที่ที่ลำปางจะเป็นไงคุณธีระถ้าเที่ยงครึ่ง
ผมว่าถึงตายฮะ
ตายเลย
ถึงตายฮะคู่นี้ต้องมีคนตายใช่ไหม
ควรมาต้าจะตายเลยเหรอเดมบาบาเดมบาบาซึ่ง
เดมบาบาเนี่ยไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
พวกฮวนมาต้ามาจากสเปนก็อาจจะไม่เป็นไรแต่พวกที่โอ้โหอยู่โซนยุโรปอยู่อังกฤษแท้ๆเนี่ย
เออ เออ
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ลีโอเฟอร์ดินานด์
มีสิทธิ์ตาย บวกตาย
อาจจะตายเลย
อืม
นะฮะ
ขาดน้ำตายลิ้นห้อยตาย
โอ้
<laughs> มันร้อนมาก
เที่ยงครึ่งนะฮะเวลาบ้านเขาเที่ยงครึ่งทำไมฮะบ้านเราวันนี้
ครับ
ของบ้านเราวันนี้เนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่า มีคนเสียชีวิตนะ
อืม
มีคนเสียชีวิตนะฮะก็วันนี้ประมาณสักสิบโมงที่พิมายนะนครราชสีมา ตำรวจเขาได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะไปตรวจสอบคนที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อนางเกิดโรนพิมายอายุเก้าสิบสามแล้วนะฮะต้องเรียกว่าคุณย่าแล้วล่ะนะฮะ ก็ปรากฏว่าทางลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้เนี่ยอายุหกสิบสามเขาก็เล่าให้ฟังว่าสองวันก่อนเนี่ยคุณยายเกิดก็บ่นบ่นอยู่เสมอว่า อากาศมันร้อนมากเลยร้อนแล้วก็กินอะไรไม่ค่อยลงแล้วก็เหมือนกับตัวเองไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงด้วยนะฮะ ทางคนที่อยู่ในบ้านก็เอางี้ อยู่บนบ้านอาจจะร้อนเกินไปอ่ะพยุงมาอยู่ข้างข้างล่างมาอยู่ตรงแคร่นี่แหละฮะ
ครับ
ให้ลมมันโกรกหน่อยนะฮะปรากฏว่าเช้าวันนี้ก็มันก็มีลมแต่มันเป็นลมแบบลมร้อนๆนะฮะ
ลมร้อนใช่ไหม
ลมร้อน แล้วตอนนั้นเนี่ยคนในบ้านก็ออกไปข้างนอกกันหมด
อืมอืม
นะฮะเหลือแต่คุณย่านี่อยู่คนเดียวนะครับ ลูกสะใภ้ออกไปธุระนอกบ้านกลับมา ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกลับมาถึงเอ๊ะทำไมเห็นนอนอยู่ก็นึกว่าหลับก็ไปเรียกพอถึงเวลากินข้าวก็ไปเรียกอาให้มากินข้าวปรากฏว่าเรียกตั้งนานเขย่าตัวก็แล้วยังไงก็แล้วไม่รู้สึกตัว ที่สุดแล้วมารู้ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ คุณย่าเกิดเนี่ยมีลูกสิบสามคนนะฮะลูกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วสามเหลืออยู่สิบ ที่ผ่านมาก็สุขภาพค่อนข้างแข็งแรงนะฮะไม่ค่อยจะป่วยไข้ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลด้วยตำรวจก็สันนิษฐานว่าอาจจะร้อนจัดร้อนมากนะฮะจนกระทั่ง สภาพร่างกายนั้นทนไม่ไหวแล้วก็อายุอานามก็เยอะแล้วนะฮะอายุเก้าสิบสามนะฮะ
แล้วเมื่อสองวันก่อนบ่นด้วยนะว่าร้อน
บ่นด้วยว่าร้อน ร้อน
นี่ฮะก็ก็ เขาสันนิษฐานกันนะครับ เราก็ไม่ทราบว่าเออ
ครับ
ร้อนจนตายเนี่ยมันมันเป็นไปได้ไหม
อืม
ร้อนจนเกิดภาวะช็อกตายเนี่ยนะฮะมันเป็นไปได้ไหมถ้าเป็นไปได้ คุณยายท่านนี้นะครับคุณยายเกิดก็ถือว่าเป็นเป็นท่านแรกในหน้าร้อนนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
นะฮะที่เสียชีวิตนะครับเก้าสิบสามแล้วนะฮะเข้าใจเลยนะครับคำว่าลมร้อนที่มันพัดมาคือลูกหลานก็ต้องการที่จะให้คุณยายมานอนพักรับลมแต่ลมมันเข้ามากลายเป็นลมร้อนก็เลยไม่รู้ว่า
อืม
มันมันดีต่อร่างกายหรือไม่ดีนะครับมันคงจะโอ้โหใช่ไหม
อืม
อืม
คืออายุมากด้วยนะครับมีอีกประเภทหนึ่งก็คือบรรดาสิงสาราสัตว์ทั้งหลายในสวนสัตว์ต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ก็มีอาการที่เริ่มจะแพ้ภัยร้อนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ที่ สวน สวนส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าลำปาวนะครับตรงนั้นก็เรียกสวนสะออนเป็นสวนสัตว์แห่งเดียวในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่นี่มีสัตว์ป่าสงวนอยู่จำนวนมากนะครับแล้วก็อยู่ทางเข้าเขื่อนลำปาว เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะต้องดูแลสัตว์เลี้ยงอยู่ในสวนสัตว์นี้เป็นพิเศษในช่วงหน้าร้อนนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นลิงชะนีข้างนะฮะเวลามันร้อนแล้วเนี่ยมัน มัน มันไม่กินอาหาร
อืม
นะมันจะตายเอาต้องใช้วิธีแบบโบราณเลยฮะ ฉีดน้ำเข้าไปฮะ
โอ้โห
ไม่ต้องคิดอะไรมากดูแดดเปรี้ยงเลยนะฮะ ดูนะฮะ ฉีดน้ำเลย ฉีดน้ำนะฮะอันนี้ที่กาฬสินธุ์นะฮะท่านผู้ชมครับ
ให้มันคลายร้อน ครับ
ครับ
นี่ฮะที่กาฬสินธุ์นะฮะซึ่งก็ถือว่ายังยังดีที่บริเวณนี้อยู่ใกล้เขื่อนแล้วก็ยังมีน้ำพอจะมาให้ใช้บ้าง
อืม
เห็นไหมโอ้โหสบายโอ้โหดูฮะยืนเลยยืนเลย
ชอบชอบ
โอ้โหแล้วยืนแล้วแบบอ้าปากพังงาบพังงาบแบบเอาเอาดื่มดื่มน้ำด้วย
เออ
ไม่งั้นมันแบบ มันร้อนจนแบบ
ใช่ใช่
มันมันไม่หิวอ่ะ
เออ
นะฮะ
กินอะไรไม่ลง แล้วจะสังเกตเห็นไหมฮะ เขาพยายามจะแยกกรงมันนะ
ครับ
เพราะคนเลี้ยงเขาบอกว่าถ้ามันร้อนมากๆเนี่ยให้อยู่รวมกันไม่ได้ยังไม่หงุดหงิดใช่ไหม
อืมอืม
มันหงุดหงิดมันจะฟัดกันเอง กัดกันเองนะฮะก็เลยต้องแยกกรง นกเนกลิงเลิงไปหมดนะฮะ โอ้โหแล้วดูโอ้โหนี่อยู่กลางแจ้งแบบนี้เลย